สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch5 วันนี้ผมก๊อฟ Catch5 ครับ จะมาแนะนำเทคนิควิธีการให้สิริอ่านข้อความในเว็บให้ฟังผ่านแอป Safari นะครับต้องบอกว่าก่อนหน้านี้พี่ก๊อฟเคยแนะนำวิธีการใช้งาน Microsoft Edge อ่านข้อความให้ฟังนะครับต้องบอกว่าฝากฝั่ง iOS เนี่ยถ้าเกิดใครใช้งาน iPhone iPad นะครับเราสามารถใช้งานตัว Safari เนี่ยให้เป็นการอ่านข้อความให้ฟังเป็นเสียง Siri ได้ ซึ่งขั้นตอนในการอ่านตรงนี้ทำยังไง ไปชมกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในการใช้งาน Siri อ่านข้อความในเว็บนะครับผ่านแอป Safari ให้ฟังนะครับได้ง่ายๆนะครับ เริ่มต้นก็ต้องบอกว่าพี่ก๊อฟขอทำผ่านตัว iPad ก่อนนะ iPhone iPad เหมือนกันหมดนะครับก็คือให้เราเข้าไปที่ Safari ครับ เข้าไปที่ Safari เนี่ยแล้วก็พิมพ์เว็บไซต์ที่เราต้องการเลยนะครับเปิดไปหน้าเว็บนั้นนะครับเรากดเข้าไปในเว็บไซต์ที่เราต้องการนะครับบทความที่เราต้องการปุ๊บเนี่ยนะครับ ซึ่งพอเราเข้าไปเนี่ยนะครับในส่วนตรงนี้เราจะมีหัวข้อด้านบนเนี่ยที่ชี้อยู่ก็คือตัวลิงก์ในส่วนของบอกว่าอยู่เว็บไซต์ไหน URL ไหนนะครับตัวข้างด้านบนเนี่ยที่พี่ก๊อฟชี้อยู่ ถ้าเกิดเป็น iPad บางคนก็อยู่ด้านบนบางคนอันอยู่ด้านล่างนะครับทั้ง iPhone iPad เนี่ยอยู่ตำแหน่งไม่เหมือนกันเพราะอยู่แต่ละเวอร์ชันนะครับคราวนี้นะครับให้สังเกตตัวนี้คำว่ากกนะครับกกนะครับสัญลักษณ์ที่เป็นกไก่2ตัวนะครับเนี่ยฮะกไก่2ตัวนะครับแตะเข้าไปครับ พอเราแตะเข้าไปนะครับจะมีฟังก์ชันคำว่าฟังหน้าเว็บครับฟังหน้าเว็บที่เป็นรูปตัวลำโพงเห็นไหมนะครับสัญลักษณ์ตัวนี้นะครับชี้อยู่นะครับฟังหน้าเว็บนะครับให้เราแตะเข้าไปได้เลยครับ
หัวเว่ยเดินหน้าผลักดันการใช้เทคโนโลยีคลาวด์และ AI ในไทย ร่วมขับเคลื่อนประเทศสู่ศูนย์กลางด้าน AI ของอาเซียนแห่งยุคดิจิทัล วันที่ 12 มกราคม 2567
และนี่ก็เป็นหนึ่งในฟังก์ชันของ Safari นะครับในการอ่านหน้าเว็บนะครับโดยใช้เสียง Siri นะครับที่เราตั้งค่าไว้นะครับให้อ่านตัวข้อความบนเว็บให้เราฟังนะครับอย่างเช่นถ้าเกิดเราอยู่ร้านกาแฟอยู่ในตัวของทานอาหารอยู่แล้วเราไม่สะดวกในการอ่านนะครับเราต้องการใส่หูฟังแล้วก็ฟังเสียงในการอ่านของ Siri นะครับอ่านข้อความในเว็บให้เราฟังได้ง่ายๆนะครับใครที่ยังไม่เคยลองใช้ลองนำเทคนิคไปใช้งานกันดูนะครับ และนี่ก็เป็นเทคนิคนะครับที่มาฝากกันในวันนี้ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ก่อนจะจากกันไปครับอยากให้กำลังใจพวกเราอยากสนับสนุนพวกเรานะครับสามารถกด Super Thanks นะครับเพื่อเป็นทุนทรัพย์ในการพัฒนาช่องต่อไปหรือจะกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch5 ครับ